มาดูกันที่ข้อ 12 เลยค่ะ ก็ข้อนี้ เขาให้หาขนาดของมุมที่เหลือทุกมุม คำว่ามุมที่เหลือทุกมุมก็คือมุมนี้ มุมนี้ แล้วก็มุมนี้นั่นเอง ถ้าถามว่าข้อนี้ทำยังไง คำตอบก็คือต้องเช็คก่อนว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้มีความคล้ายกันหรือเปล่า ถ้าสมมุติว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้คล้ายกัน เราก็สามารถหามุมที่เหลือได้แทบจะทั้งหมดเลย แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเช็คเรื่องความคล้าย ความจริงแล้วเราสามารถหาค่าของมุมนี้ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่า อันนี้ก็เป็นรูปสามเหลี่ยมรูปหนึ่ง เรารู้ว่ามุมนี้เป็น 90 องศา รูปนี้ 64 องศา ถ้าทำไมเราถึงจะไม่รู้มุมนี้ล่ะคะ ในเมื่อว่ามุมภายในของรูปสามเหลี่ยมถ้ารวมกันมันจะได้ 180 องศาใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็มาหามุมนี้กันก่อนเลยค่ะ เนื่องจากว่าผลบวกมุมภายในเป็น 180 ก็มาช่วยกันเขียนเลย ก็เป็น 90 บวก 64 แล้วก็บวกมุมนี้พี่ให้เป็น x แล้วกัน มีค่าเท่ากับ 180 90 บวก 64 ได้ 154 ค่ะ 154 บวก x เท่ากับ 180 x เดียวก็เลยเท่ากับ 180 ลบ 154 ผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือ 26 องศาค่ะ ก็เลยได้ออกมาแล้ว x อันนี้เป็น 26 องศา ต่อมาเราจะมาเช็คกันว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้คล้ายกันหรือเปล่า ถ้าสมมติว่าคล้ายกันเราจะสามารถหาค่าของสองมุมนี้ออกมาได้เลยค่ะ แต่ถ้าสมมติว่ามันไม่คล้ายเราค่อยมาหาวิธีอื่นกันต่อ สำหรับการเช็คว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้คล้ายกันหรือเปล่า สำหรับข้อนี้ใช้มุมเช็คไม่ได้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าสองมุมนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาเช็คจากอัตราส่วนด้านที่สมในกัน ก่อนอื่นก็ หาด้านที่สั้นที่สุดของแต่ละรูป สำหรับรูปนี้ก็เป็น 44 ใช่ไหมคะ อันนี้เป็น 39.6 ก็ อัตราส่วนก็เป็น 44 ส่วน 39.6 ด้านที่ยาวเป็นอันดับ2ของรูปนี้คือ 90 ส่วนของรูปนี้เป็น 81 ก็เป็น 90 ส่วน 81 ด้านที่ยาวที่สุดของรูปนี้เป็น 100 ด้านที่ยาวที่สุดของสามเหลี่ยมรูปนี้เป็น 90 มันใช้ 90 นี้เป็นด้านร่วมนะคะ ก็ออกมาเป็น 100 ส่วน 90 จากนั้นก็มาช่วยกันดูว่าเศษส่วน 3 ตัวนี้เนี่ยมีค่าเท่ากันหรือเปล่า มาช่วยพี่ตัดทอนกันก่อนดีกว่าค่ะสำหรับอันนี้0ตัด0ได้ออกมาเป็น10ส่วน9สำหรับ2อันนี้ก็ใช้แม่9ตัดทอนได้ค่ะ90เป็น90 99 81ออกมาเป็น10ส่วน9เศษส่วน2ตัวนี้มีค่าเท่ากันแต่ตอนนี้เรายังสรุปไม่ได้ค่ะเราต้องหาค่าของอันนี้ออกมาก่อนว่ามันได้10ส่วน9หรือเปล่าถ้าได้ก็ จะบอกได้ว่าสามเหลี่ยม2รูปนี้เป็นสามเหลี่ยมคล้ายกันถูกไหมคะ สำหรับอันนี้พี่ขออนุญาตคูณ10ทั้งเศษและส่วนเพื่อทำให้ทศนิยมหายไปก่อนจะได้ไม่งงตอนคิดเลขค่ะ ออกมาเป็น440ส่วน396นั่นเอง ต่อมาก็มาช่วยกันตัดทอนนะคะ ก็ขอใช้แม่2แล้วก่อน แม่4เลยค่ะแม่4ตัดทอน4ตัด440ได้110อันนี้4 9 36 4 9 36ใช้แม่11ตัดเลยค่ะ11 10 11 9ออกมาเป็น10ส่วน9เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เลยได้ออกมาแล้วว่าอัตราส่วนของด้านที่สมในกันทั้ง3อันน่ะเท่ากันหมดเลยซึ่งออกมาเป็น10ส่วน9เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เลยได้คำตอบแล้วว่าสามเหลี่ยม ABC คล้ายกับสามเหลี่ยม CBD หลังจากที่คล้ายกันแล้วก็มาดูที่มุมกันเลยค่ะว่าแต่ละอันจะมีค่าเป็นเท่าไหร่บ้าง สำหรับการดูว่ามุมไหนจะเทียบเท่ากับมุมไหนเนี่ยก็ต้องเช็คจากด้านที่สมในกันค่ะ สำหรับ สามเหลี่ยม2รูปนี้44กับ 39.6 เป็นด้านที่สมในกันถูกไหมคะเพราะว่าทั้งคู่ต่างก็มีค่าสั้นที่สุดเหมือนกันเพราะฉะนั้นมุมที่อยู่ตรงข้ามกับด้านนี้ก็จะมีค่าเท่ากันมุมที่อยู่ตรงข้ามมุมที่อยู่ตรงข้ามกับ44ก็คือมุมนี้คือ26องศาสำหรับมุมที่อยู่ตรงข้ามกับ 39.6 ก็คือมุมนี้เพราะฉะนั้นมุมนี้ก็ต้องเป็น26องศาเหมือนกับอันนี้ค่ะ ก็เลยได้คำตอบมุมนี้เป็น26องศา ถ้ามุมนี้26 26มุมนี้90มุมนี้90เพราะฉะนั้นมุมนี้กับมุมนี้ก็ต้องเป็น64แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็เลยออกมาหมดแล้วเขาต้องการให้เราหาค่าของ ขนาดของมุมที่เหลือทุกมุมซึ่งเราก็ได้ออกมาแล้วทุกมุมเลยที่เรายังไม่รู้ สำหรับการทำข้อนี้เนี่ยนะคะ เราต้องใช้ความรู้เรื่องผลบวกมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับ180องศาทำให้เราหาค่าของมุมนี้ออกมาได้หลังจากนั้นเราก็จะต้องเช็คว่าสามเหลี่ยม2รูปนี้ใช่รูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกันไหม ถ้าสมมติว่าคล้ายเราก็จะสามารถหามุมของสามเหลี่ยมรูปนี้ได้เลยเพราะว่าเรารู้มุมของสามเหลี่ยมรูปนี้อยู่แล้วถูกไหมคะเรารู้ทุกมุมเลยและถ้ามันเป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกันน่ะมุมมันต้องเท่ากันเป็นคู่ๆทุกคู่มันก็เลยเป็นสาเหตุว่าถ้าเรารู้มุมของรูปนี้เราก็จะรู้มุมของรูปนี้เลย แล้วจากการเช็ค อัตราส่วนด้านที่สมในกัน โดยเอาด้านสั้นสุดส่วนด้านสั้นสุด ด้านที่สั้นรองลงมา ส่วนด้านที่สั้นที่รองลงมา แล้วก็ด้านยาวสุดส่วนด้านยาวสุดเนี่ย ก็พบว่าทุกค่าเนี่ยออกมาตรงกันหมดเลยคือ 10 ส่วน 9 ก็เลยบอกได้ว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้มันคล้ายกัน หลังจากนั้นก็หามุมสองมุมที่อยู่ด้านตรงข้ามด้านที่สมในกัน อย่างสองรูปนี้เนี่ย 44 กับ 39.6 เป็นด้านที่สมในกันใช่ไหมคะ มุมที่อยู่ตรงข้ามมันก็คือมุมนี้กับมุมนี้ สองมุมนี้ก็เลยต้องเท่ากันนั่นเอง สุดท้ายก็เลยได้คำตอบออกมาอย่างที่เห็นค่ะ ก็ข้อ 12 ก็จบแล้ว
นี่คือวิธีการลดอุณหภูมิความเครียดของพี่ เฮ้ย